เองใช่ไหม เพราะสุดท้ายก็ไม่ต่างกันและเป็นฉันที่ต้องเสียใจ ลงเอยเจ็บแบบคุ้นเคยไม่ต่างกันเธอมองเธอผิดไป เธอก็แค่ดูเหมือนว่าจะดี แล้วเธอก็ทิ้งไปเธอก็เธอก็ทิ้งไปและฉันก็เสียใจฉันก็ฉันก็เสียใจเธอก็แค่ดูเหมือนว่าจะดี ขอบคุณที่ทำให้เข้าใจแม้ดูเหมือนบางครั้งไม่ใช่เธอรีบร้อนรีบตัดสินใจอาจจบด้วยคำว่าเสียใจแต่ฉันเข้าใจผิดไปเองใช่ไหม เพราะสุดท้ายก็ไม่ต่างกันและเป็นฉันที่ต้องเสียใจ เธอก็เหมือนทุกคนที่เคยเจอ ลงเอยว่าฉันนั้นมองเธอผิดไป เธอก็แค่ดูเหมือนว่าจะดีแล้วเธอก็ทิ้งไปเธอก็ไปและฉันก็เสียใจฉันก็ฉันก็เสียใจเธอก็แค่ดูเหมือนว่าจะดี อ่า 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 แต่ฉันมองเธอผิดไปเองใช่ไหม เพราะสุดท้ายก็ไม่ต่างกันและเป็นฉันที่ต้องเสียใจ ลงเอยเจ็บแบบคุ้นเคยไม่ต่างกันเธอก็เหมือนทุกคนที่เคยเจอ ลงเอยว่าฉันนั้นมองเธอผิดไป เธอก็แค่ดูเหมือนว่าจะดีแล้วเธอก็ทิ้งไปเธอก็เธอก็ทิ้งไปและฉันก็เสียแล้วเธอก็ทิ้งไปเธอก็เธอก็ทิ้งไปและฉันก็เสียใจฉันก็ฉันก็เสียใจเธอก็แค่ดูเหมือนว่าจะดี
ช่วงท่อง
กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า วาไรตี้นะคะ ในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยไปไหนไปกันในวันนี้ค่ะ เรายังคงอยู่กันในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ คุณผู้ฟัง พูดถึงจังหวัดเนี้ย หลายท่านอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมรอบนี้น้องโตโอพามาเที่ยวการจังหวัดค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ มีอำเภอหลากหลายอำเภอเลย แล้วก็ พื้นที่แต่ละอำเภอเองในการเดินทางค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงค่ะวันก่อนโอพาแฟนๆรายการไปกันที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะที่นั่นก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดหมายวันนี้เราจะพาไปเล่นน้ำตกไหนใครชอบเล่นน้ำตกบ้างคุณผู้ฟังคะพูดถึงน้ำตกที่จังหวัดกาญจนบุรีก็ต้องบอกว่าโอ้โหที่เนี่ยคือมีน้ำตกเยอะมากเยอะจนขนาดที่ว่ามีเขาเรียกว่าเอาคำว่าน้ำตกเนี่ยไปอยู่ในคำขวัญของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะนั่นก็แปลว่าที่เนี่ยมีสถานที่ที่เป็นน้ำตกค่อนข้างที่จะเยอะค่ะซึ่งแต่ละแห่งก็จะมีลักษณะความโดดเด่นที่แตกต่างบุรีนี่แหละค่ะเป็นน้ำตกเอราวัณพูดถึงน้ำตกเอราวัณโอเชื่อว่าหลายๆท่านนะเคยเคยไปกันแหละหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่เคยไปก็อาจจะได้เห็นคือได้รู้จัก น้ำตกเอราวัณเนี่ยจากผ่านทางโทรทัศน์บ้างละผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียบ้างละซึ่งภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่า สถานที่จริงอ่ะคุณผู้ฟังสวยแบบนั้นเลยและเอาจริงๆนะสวยกว่านั้นอีกค่ะคุณผู้ฟังคะพูดถึงน้ำตกแม่น้ำแควใหญ่นั่นเองค่ะซึ่งอย่างที่โอบอกว่าตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีถามว่าลักษณะเด่นของน้ำตกแห่งนี้เป็นอย่างไรต้องอธิบายแบบนี้คุณผู้ฟังคะคือ